ดึงครับผม โอ้ ไปแล้วครับผม ไปแล้ว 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 โอ้โห ใหญ่ครับผม ใหญ่ครับ ตัวนี้ เอฟซีทุกท่าน โอ้ ตกใจครับผม <laughs> โอ้โห เห็นไหมนี่ครับผม โอ้ ปลาไหลเผือกใหญ่ตัวนี้ครับผม โอ้ กินเบ็ดครับผม เฮ็ดจั่งใดล่ะ เสียดายนะในปลาไหลเผือกพร้อม ขึ้นนี้ครับผม เผือกใหญ่ครับผม โอ้ย สวยๆ ครับผม ต้มยำแน่นอนครับพี่น้อง ครับผม โอ้โห ดูนี่ครับผม ไม่ต้องสู้แล้วครับ กินหนูย่างนำกันครับ ซีครับผม ตัวน้อยตัวหนึ่งครับผม งามครับผม งาม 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 อย่าบอกผู้ใดเลยครับผม จัง จัง สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันบ่ายๆ ครับ ช่วงนี้ครับผม พามาหาอยู่หากินครับผม หลังจากไปเฮ็ดธุระธุเลมาเรียบร้อยครับผม มื้อนี้ก็สิพามาหาตกปลาไหลครับ เหยื่อปลานะครับ เหยื่อปลาสด ปลากระเดิดนะครับผม หมายก็สิหมายนะครับผม หลังจากที่เราทอดแหเอาลูกปลาเรียบร้อยนะครับ นี่หว่านมาขี้ตมเละตุ้มเป๊ะไปเบิดครับผม <laughs> เปื้อนครับพี่น้อง แหถี่ครับผม เดี๋ยวก็สิหมายนี่แหละครับ ร่อง เบิ่งร่องนี่แหละครับผม เดี๋ยวสิมีโตบ่ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับผมว่าหมานบ่หมานครับผม เป็นจั่งใดนะครับเนาะ ไปใส่เบ็ดนำกันครับผม เอฟซีทุกๆ ท่านครับผม ควรเลือกสถานที่น้ำแห้งใหม่ๆ เนี่ยแหละครับผม ตามทุ่งนานะครับ เขาก็เบิ่งตามร่องน้อยๆ นะครับผม ร่องที่มันเอาเก็บน้ำไว้ จะใส่ข้าวนะครับเนาะ เป็นร่องระบายน้ำหรือว่าร่องกักเก็บน้ำเพิ่นนี่แหละ ร่องส่งน้ำก็ได้ครับผม ร่องน้อยๆ ของเพิ่นเขาเจ้าขุดเองครับผม เบิ่งร่องเก่าๆ หน่อยครับผม ปลาไหลมันจะอยู่ ถ้าร่องใหม่ปลาไหลยังบ่อยู่หรอกครับผม โอ้ นี่ครับผม น่าจะมีโตอยู่นะครับผมว่า เดี๋ยวลองตกเบิ่งครับผม มีบ่มี เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งมาลุ้นนำกันว่าสิได้จักฮูครับผม เดี๋ยวมาติดตามเบิ่งนำกันครับผม หมายนี้ครับผม เดี๋ยวจะพาตกทุกฮูเลยครับผม เอฟซีทุกๆ ท่าน ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกันเลย หมานบ่หมานยังบ่รู้ครับผม เดี๋ยวมาตกพร้อมๆ กันครับผม เอฟซีทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกท่านเลย นี่นะครับ เหยื่อปลาครับผม โอ้ครับ หย่อนลงไปครับพี่น้อง นี่อีกฮูหนึ่งนะครับพี่น้อง ฮูที่สองนะครับ นี่นะครับ ฮูที่สามครับผม เบิ่งคือยังบ่แม่นปลาไหลเนี่ยครับผม นี่ฮูสีครับผม เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ ฮูสีครับ ปลาไหลนั่นนี่ครับพี่น้อง ต้องจกเบิ่งครับ ฮูหนึ่งครับผม อีกฮูหนึ่ง แปวนี่วะครับ แปวน้อยๆ นี่ ฮูหายใจมันนี่ นี่ แปวปลาไหล ฮูอยู่นี่ เดี๋ยวจะพาตกครับ จังใดก็ได้ลุ้นแล้วครับพี่น้อง จะใส่แล้วนะครับผม เสียบเข่งนะครับหลังนี้ ที่สองนะครับ อยู่หรือเปล่า เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันครับผม สิหมานบ่ <laughs> ใส่แล้วกินรถครับผม โอ้ งามอยู่นะครับ อยู่หรือเปล่า เหยื่อปลาสดนะครับพี่น้อง สู้บ่ครับ โอ้ สู้ครับ สู้ สู้ครับพี่น้อง อยู่ครับผม ดึงมือยังบ่หันครับผม ดึงครับ ดึง ดึง ดึงครับผม โอ้ ไปแล้วครับผม ไปแล้ว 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 โอ้โห ใหญ่ครับผม ใหญ่ครับ ตัวนี้ โอ้โห ประเดิมครับผม ประเดิม ประเดิมหัวเลยนะครับ จะเอาขึ้นหรือเปล่า น้ำมันแห้งครับพี่น้อง ฮูนี่ บางคนก็แนมเบิ่งว่าอาจจะบ่รู้แล้วว่าเป็นฮูปลาไหลหรือว่า ถ้าคนหาบ่เป็นนะครับผม หาบ่เป็นบ่คล่องครับผม เอฟซีทุกๆ ท่านก็ได้ เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็มีกำลังใจเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆ แล้วครับผม จะขึ้นให้วะ โอ้ ออก ออกพี้นะครับผม ออกข้างหลังครับผม มา มา พี้ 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 ออกพี้ ออกพี้ พี้ ออกพี้ครับผม มีขี้ตมปุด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 อยู่ครับผม มองหัน เดี๋ยวมาเบิ่งตรงนี้ครับผม เดี๋ยวผมจกตรงนี้ครับ นี่ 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 เพราะว่าฮูน้ำมันแห้งนะครับพี่น้องตรงนี้ เหยื่อปลานะครับผม ปลากระเดิด ปลาสดครับผม ลุ้นฟังพี้ครับ ประเดิมครับผม ตัวแรกนะครับผม <laughs> นี่ครับ โอ้ ออกมาพี้นะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันว่าสิใหญ่ส่ำใดครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ใหญ่บ่ สายจกอย่างเดียวนะผม เก่งครับผม ผมจะบ่ค่อยเล่นนะครับพี่น้อง ถ้าออกก็คือออกครับ จะให้ออกฮูนี่นะครับ เชือกมันยาวครับผม เมื่อวานมีถุงนี่ ออกอยู่ข้างหลังผมครับ จะออกให้หรือเปล่า โอ้ ดึงไปอีกแล้วครับพี่น้อง สู้ครับผม โอ้ หอยเต็มฮูเลย ออกยากครับ ออกฮูพี้ครับพี่น้อง พี้ มาพี้ครับผม ออกมาพอได้ลุ้นอยู่จังซี่แหละครับพี่น้องเอ้ย เอฟซี เอ้ย เอฟซีทุกท่าน โอ้ ตกใจครับผม <laughs> โอ้โห เห็นบ่นี่ครับผม โอ้ ปลาไหลเผือกใหญ่ตัวนี้ครับผม โอ้ กินเบ็ดครับผม เฮ็ดจั่งใดล่ะ เสียดายนะนี่ ปลาไหลเผือกพร้อม ขึ้นนี่ครับผม เผือกใหญ่ครับผม โอ้ย ใหญ่เนี่ย โคตรบักยังใหญ่เลยล่ะครับผม เผือกใหญ่ครับผม น่าจะ 8 โลแล้วครับตัวนี้ โอ้โห ดูนี่ครับผม ใหญ่ขนาดครับผม โอ้ย งามพร้อม ปลาไหลเผือก โอ้ย เสียดายครับผม เป็นปลาไหลเผือกนะครับ อื้อหือ ยังงามครับผม ตัวแรกครับผม จิโท ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เสียดายครับ เป็นปลาไหลเผือก มาครับ ตัวแรกครับผม ตัวแรกของเราปลาไหลเผือกนะครับ <laughs> เหยื่อปลา เผือกยังงามครับพี่น้อง โอ้โห เบิ่ง งามขนาดครับพี่น้อง เหลืองงามครับผม โอ้ เสียดาย งามใหญ่นะครับพี่น้อง มาฝากไลค์ฝากแชร์ฝากช่องสันหาเลาะทุ่งนาด้วยนะครับ มาอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งจะไม่ได้พลาดโอกาสดีจากพรานสันครับ สันหาเลาะทุ่งนานะครับผม เดี๋ยวยังมาลุ้นกันตอนแลงครับผม ว่าสิได้เพิ่มอีกบ่